จากความเดิมตอนที่แล้วที่ทีเริ่มรู้ว่ามอร์แกนกำลังจะไป มันเริ่มไม่เอาอะไรเลย เริ่มไม่ปลุกผลผลิตส่งซาลูน ไม่เอาอะไรเลยทั้งนั้น แม้กระทั่ง ทิ้งให้ตัวเองปล่อยหายใจไปวันๆ House of Oasis คริสตศักราช 1885 พุทธศักราช 2428 แล้วหลังจากนั้นที่ทีรู้ว่ามอร์แกนไปปุ๊บ มันก็ ไม่เอาอะไรเลย วันนี้มอร์แกนได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาไม่มีทางที่จะกลับมา ไอทีก็ไม่เอาอะไรเลย เดินเที่ยวเตะๆปล่อยตัวทิ้งไปวันๆ โดยที่ ไม่เอาอะไรเลยจริงๆอ่ะ แต่ ชีวิตมันพลิกผันได้เพราะคนคนหนึ่งที่มันกำลังจะเจอ ไปที่มันกำลังจะเจอต่อนะจากนี้ไป ถ้าอยากรู้ใช่ไหมว่ามันไปเจอใคร ไปดูกันเลย คนที่มันได้มาเจอก็มีอยู่2คนก็คือลุงกับป้า ลุงชื่อว่า จอห์นฮาวดี้กับป้าเฟลล่าฮาวดี้ ได้มาเจอกัน ได้มาเจอกับลุงกับป้า ที่ เขารับไอทีมาเลี้ยง เพราะว่าเห็นว่าสงสารเนี่ย ว่า มันเป็นเด็กมีแวว มันเป็นเด็กมีแววนะ ลุงกับป้าเลยรับมาเลี้ยง เพราะเห็นแววอะไรในตัวผมสักอย่าง พอรับมาเลี้ยงปุ๊บ ผมก็ได้ ช่วยลุงกับป้า ขึ้นเป็นขั้นสูง ลุงเป็นเชฟ ก็ได้ ช่วยลุงขึ้นเชฟขั้นสูง ส่วนป้าเฟลล่า ก็เป็นเกษตร ก็ช่วยป้าเฟลล่า ดันขึ้นเกษตรขั้นสูง ที่ ผมได้มาเจอสองคนนี้ผมรู้สึกเลยว่ามีไฟมีแรง มีพลังในการเล่นมากขึ้น มีหัวใจที่แบบ อ่ะกูพร้อมรันเต็มที่แล้ว แล้วได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมมาล่าสัตว์กับลุงแล้ว ไปเจอจระเข้ แล้วไปดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เจอจระเข้
มาแล้ว นี่แหละทีนี้ถนัดข้าละระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงยิงมันลุงยิงมัน ยิงมันลุงยิงมัน
ไม่มีปืนอย่า
ชิบหาย
แม่งไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุน เฮ้ยใคร เอากระสุน
ไม่มีปืนอย่า
ยิงมัน ชิบหายชิบหาย
ลูกลุงหมดลุงลืมซื้อลูกมา ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอ๊ ลุงลืมซื้อลูกมาต้องพาลุงกลับเข้าเมืองไปซื้อลูก
ก็นั่นแหละครับมาล่าสัตว์เหมือนมาหาคอนเทนต์อ่ะ มาล่าสัตว์กับลุงกูแบบไอ้เงี้ยผมอยู่กับลุงอ่ะผมอยู่กับลุงใช่ไหม ลุงจอนอ่ะ เหมือนเจอคอนเทนต์อะไรเยอะมากผมพูดเลยคนดูแบบ เจอคอนเทนต์เยอะจัด คอนเทนต์วิ่งเข้าหารัวๆเลย แบบเป็นอะไรที่ฮาจริงอันนี้ฮาจริง แล้วหลังจากนั้นวันต่อมาผมก็ได้ ไปช่วยป้าเฟลล่าขึ้นเกษตรขั้นสูง ลุงขึ้นเกษตรเอ้ยไม่ลุงจอนอ่ะขึ้นเชฟขั้นสูงไปแล้ว อันนี้เหลือป้าเฟลล่าที่มาช่วยป้าเฟลล่าขึ้นเกษตรขั้นสูงอีก ก็ หนักหน่วงเอาอยู่อะสองช่วยสองคนขึ้นแบบดันอย่างเงี้ยเอาหนักหน่วงหนักหน่วงอยู่ผมพูดเลยว่าหนักหน่วงจริง แล้วก็ เดี๋ยวผมพูดเลยว่า เนี่ยหลังจากนี้ไปจะมีคอนเทนต์วิ่งเข้ามาเยอะมาก แล้วจะเจออะไรที่ไม่คาดคิดผมพูดเลย ชีวิตตัวละครผมแม่งแบบ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาขึ้นแล้วเริ่มยกระดับขึ้นมาแล้วจากที่แบบว่าดิ่งสุดแล้ว ตอนนี้ยกระดับว่าดีขึ้นมาแล้ว จากที่ว่าแย่ แล้วก็จากร้ายกลายเป็นดีตั้งแต่มาเจอลุงกับป้า เจอลุงกับป้าปุ๊บชีวิตผมจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ผมเศร้าจากที่ผมแบบ ตัวละครผมเศร้านะไม่ได้เศร้าในชีวิตจริงนะจากที่ตัวละครผมเศร้าที่แบบว่าไม่เอาอะไรแล้ว หมอแกงก็ไม่อยู่จะเอาอะไรยังไง ไม่มีใครให้อยู่ด้วยแล้วอะไรอย่างนี้ จนมาเจอลุงกับป้าเนี่ยแหละ ลุงจอห์นฮาวดี้กับป้าเฟลล่าฮาวดี้ แล้วพอมาถึงจังหวะนี้ใช่ไหมตอนแรกอ่ะลุงอ่ะจะตีอาวุธตีปืนขาดแค่นาฬิกา ผมก็เลยติดต่อซื้อนาฬิกาจากที่ที่หนึ่งที่แดนใต้ กลัวว่าจะโดนปล้นก็เลยพาลุงมาด้วย กลัวว่าจะโดนปล้นเลยพาลุงมาได้มาสองคนอ่ะปลอดภัย เขาเกิดมาปุ๊บตอนแรกก็เกือบโดนปล้นแล้วแต่พอคุยด้วยดีไม่โดนปล้น จบด้วยดี ก็ไปตีปืนให้ลุง ไปตีปืนให้ลุงแบบลุงได้ตีปืนแล้วว่าได้ปืนถ้าผมจำไม่ผิดเป็นนาวี ผมก็ได้ติดต่อซื้ออาวุธซื้อของอะไรอย่างนี้ของกลางขายในตอนนั้น
สรุปเขาจะปิดเหรอ
แล้วมาในตอนนี้ประจวบเหมาะมาจวบเหมาะคือลุงกับป้าขึ้นเกษตร
ก็คนดูแลไม่อยู่อะท่าน
อืม
เอ้ยป้าขึ้นเกษตร
ก็มอ
อ๋อ
ขั้นสูงลุงขึ้นเชฟขั้นสูงใช่ไหม
คนที่ชื่อมอร์แกนเขาไม่อยู่นะ
ผมก็เลย
อ๋อครับ
แอบมาคุยกับซาลูนว่า
ใช่
ผมครับผมแล้วยังไงต่อครับ
เนี่ยผมมีครอบครัวมา
ผมก็เคยทำเกษตรอยู่ก็แบบทุกที่เกษตรแต่ละที่เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมท่าน
จะมาทำงานที่ได้ไหม นู่นนี่นั่น
ก
เวลาทำ
ต็อนแรกเขาก็จ้างเกษตรสองคนแหละแต่เขาบอกเขาไม่รู้จะจ้างเชฟยังไงเพราะเขาแบบไม่
เขา ตอน ตอนทำให้เขาเขาให้เรทเท่าไหร่
ท่านมอร์แกนเหรอเขาให้ต้นละ 25 นะท่าน
เคยจ้างเชฟ เพราะเจ้าของอ่ะเป็นเชฟอยู่แล้วไง
อืม
ผมก็เลย
แล้วได้คุยกับเฮเซลไว้ไหมเรื่องราคา
ยังก่อน เพราะว่า
ยังเลยนะ
ก็เริ่มผูกพันกับเนี้ยแล้วว่าไปไหนก็ต้อง
อืม
แต่ข้าวฟรี
ไปด้วยกันไปคนเดียวมันน่าเกลียด
ข้าวฟรีน้ำฟรีใช่ไหมท่าน
ว่างั้นอ่ะ
พวกพนักงานที่เนี่ยนะ
จนกระทั่ง
เออเดี๋ยวครู่นะ
ผมได้
ได้ครับ
ไปเจอกับสหาย
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวนกขาวเข้าไป
ที่มา
อ๋อได้ครับ
ใหม่อีก4คน
แล้ว
ครับ
ถ้า
อาจจะลุ้นกันแล้วใช่ไหมว่าสหายที่มาใหม่จาก4คนคือใครอะไรยังไง คือคนในปัจจุบันที่อยู่หรือเปล่า ขอเกริ่นไว้เลยว่าสหายที่มาใหม่4คนนี้บวกกับผมที่มีอยู่กันแล้ว เรียกว่ายังไงอ่ะ3คน แล้วก็ได้มีเพิ่มมาอีกเป็นอีก1คนเป็น8คนรวมกันแล้วนะ8-9คนตอนนี้8-9คนเกือบ10คนแล้วกลุ่มผม แล้วผมเกริ่นเลยว่า เร็วๆนี้ จะ ขอตัดจบไปที่เพียงเท่านี้ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็รอดู part ที่3จะเกิดอะไรขึ้นไอ้ part ที่4ใช่ป่ะpart ที่4 part ที่4โทษ part ที่4จะเกิดอะไรขึ้น รอดูกันเลยครับผม part ที่4นี้ มันเป็นการพลิกชีวิตของ ตัวละครผมเลย แล้ว มันมีจุดเปลี่ยนที่ อันยิ่งใหญ่และอันใหญ่ยิ่งมากๆในตัวละครผม